สุดหล่อเอายาเหมือนเดิมนะจ๊ะจัดไว้นะเดี๋ยวฉันออกมาเอานะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนโอเคละ เออนี่นางโบ
ค่ะ
เดี๋ยวหล่อนนะอยู่เฝ้ากระเป๋าให้ฉันอยู่ตรงนี้นะและอย่าให้ใครเอาไปโดยเฉพาะกระเป๋าตังค์
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ห้ามใครเอาไปเดี๋ยวฉันออกมาไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งโอ้ย
ค่ะ ได้เลยค่ะคุณนาย
ฉันมาแล้วนางโบ
ค่ะค่ะคุณนายค่ะ
เป็นไง แกเฝ้ากระเป๋าตังค์ฉันไว้ตลอดหรือเปล่า
โอ้หนูนั่งเฝ้าให้ตลอดเลยค่ะ
ดีมาก
แต่ว่าเมื่อกี้มีผู้ชายกลุ่มนึงค่ะเขาสวมหมวกกันน็อกเขาเข้ามาจะเอากระเป๋าคุณนายไปด้วยนะคะ
ตายแล้วแกให้เขาไปหรือเปล่า
โอ้หนูไม่ได้ให้ไปค่ะหนูบอกว่าคุณนายอ่ะให้หนูนั่งเฝ้ากระเป๋าไว้พี่เอาไปไม่ได้นะเออแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่างั้นพี่เอาแต่เงินไปเดี๋ยวส่วนกระเป๋าอ่ะพี่คืนให้
อ่า
แล้วพี่เขาก็เลยเอาเงินไปส่วนกระเป๋าคุณนายก็ยังอยู่นี่
โอ้ยอีโง่ แกให้มันไปได้ยังไงนะฮะโอ้ยตายแล้วแล้วฉันจะได้เงินคืนไหมเนี่ย
โอ้ยเรื่องนั้นคุณนายไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะคุณนายสบายใจได้เลยเพราะพี่เขาบอกว่าเขาแค่ยืมเฉยๆเดี๋ยวเขาเอามาคืนให้ค่ะ
โอ้ยโง่อีกแล้ว มันโกหกแกสิมันจะรู้จักบ้านเราได้ยังไง
อุ้ยรู้แน่นอนค่ะคุณนายเพราะหนูนี่นะคะเป็นคนจดที่อยู่คุณนายให้มันเองเลยค่ะ
จดที่อยู่ให้ด้วย
ใช่แล้ว
โอ้ ย อีโง่ มันยังโง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซากโง่ซ่อนเงื่อนจริงๆเลยคนเนี้ยฮะป่านนี้มันยกเขาหมดบ้านแล้วมั้งถอนเราเสาเข็มไปด้วยทำยังไงไปเลยกลับบ้านไปเฝ้าบ้านกันเลย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
นี่น้องหญิง พี่ไปราชการไปทำงานเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องมาส่งพี่ก็ได้
เอะอะอะไรอ่ะท่านพี่ก็บอกไปราชการไปราชการบางทีนะน้องก็สงสัยนะไอ้ราชการเนี่ยมันอยู่ที่ไหนฮะมันอยู่ที่ไหนคะราชการเนี่ยหรือว่าไปสองจังหวัดไปราชบุรีกับกาญจนบุรีแล้วเอามารวมกันเป็นราชการ
พี่ไปทำงาน
ไปทำงานน้องไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะบางทีไปนี่ก็ตั้งหลายวัน อะอะไรอะเฟือง
ท่านหญิงมาคะ
เออ
พระบาทมาเหยียบพระหัตถ์เพคะ
เออก็แหมเฟืองก็เอามือหลีกๆฉันหน่อยสิ
เจ้าค่ะ
แล้วท่านพี่เนี่ยไปทีนะก็ไปหลายวันไม่นึกถึงจิตใจของหญิงบ้างเลยอ่ะ
ไม่นึกถึงจิตใจยังไงหญิงยังไงฮะดูลักษณะแล้วไม่ได้ห่วงพี่นี่ห่วงของฝากมากฝ่ามั้งพี่ไปทำงานนะไม่ได้ไปบางปิ้ง
ช้อปปิ้ง
ไม่ได้ไปช้อปปิ้งนะและอย่างแก้วแหวนเงินทองของใช้ของน้องหญิงนี่ก็เต็มวังไปหมดแล้วต้องการอะไรอีกจ๊ะ
ของน้องไม่ได้อยากจะได้หรอก
อา
เฟือง
หญิงจะมาคะ
ฮะ
เหยียบอีกแล้วบักคะ
เอ๊ะเฟืองนี่ทำไมแบบว่านั่งมือไม้เกะกะให้ฉันเหยียบอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
คือการเล่นละครพีเรียดเนี่ยนางเอกนะคะตัวเอกเนี่ยมันต้องมีการ movement เดินไปทางอื่นบ้างเจ้ามาค้า
งั้นหญิงขอโทษนะจ๊ะเฟือง
เชิญ movement ไปทางโน้นมาคะ
นะ ถ้าไม่ต้องการของฝากก็ต้องการอะไรบอกพี่มาที่หญิง
ท่านพี่ยัง ยังต้องให้หญิงพูดอีกเหรอ สิ่งที่หญิงต้องการจากท่านพี่ ซึ่งหญิงไม่เคยได้เลย ตั้งแต่เราแต่งงานกัน จนถึงเดี๋ยวนี้ ยังต้องให้หญิงพูดอีกเหรอคะ อะไรอะเฟือง
เจ้าหญิงมาคะ
อะ
จะต้องให้เฟืองพูดอีกกี่ร้อยหนหรอคะ
เออนี่หญิงว่านะเฟืองอะนั่งเก็บมือเก็บไม้ให้มันดีๆดีกว่าไม่ต้องมาเท้าเธอแล้วเก็บไปเลยมือไม้เนี่ยนั่งเก็บไปเลย
เจ้ามาคะ
เออ นั่งแบบนี้รับรองว่าหญิงไม่เหยียบแน่ๆ
ใจร้าย
ท่านพี่
ทำไมเจ้าน้องหญิง
สิ่งที่หญิงต้องการจากท่านพี่ซึ่งหญิงไม่เคยได้จากท่านพี่ นั่นก็คือความรักยังไงล่ะคะ หญิงไม่เคยได้จากท่านพี่เลย
พี่ก็ยังรักน้องเหมือนเดิมอ่ะ
จะเหมือนเดิมได้ยังไงล่ะฮะ โกหกปิ้นป้นหลอกลวงที่สุด
หุบปากได้เฟือง
ท่านชายนี่แหละเอาความรักของท่านชายอะไปมอบให้นางบุหลันจนหมดสิ้นแล้วอะ
หุบปากกันนางไพร่
ไม่สงสารไม่สงสารท่านหญิงบ้างเหรอคะ
อย่าเถียง
จะเถียงทำไม
เถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟากก็ขาหักสิวะ
แกนี่มันไปน้ำขุ่นขุ่น
<laughs> ไปน้ำใสก็เจอแหสิ ไม่ต้องทำมาปากดีหรอกเคยไหมเคยรักท่านหญิงบ้างไหม
แต่หุบปากไหม
ฉันไม่หุบปาก
นางไพร่
ไม่มีไม่สนใจ
นี่ฉันไม่ใครจะเถียงกับฉันอย่างนี้เหรอ
ใช่ฉันจะเถียงมีอะไรไหมเพราะฉันรักท่านหญิงอ่ะ
หญิง ดูตรงเฟืองดิ
เฟือง ก็ได้ ในเมื่อท่านพี่ทำกับหญิงอย่างนี้ไม่รักษาน้ำใจหญิงก็ได้ หญิงไม่อยู่ ไม่อยู่สู้หน้าท่านพี่อีกแล้วก็ได้
และอีกอย่างนะรีบพานางเฟืองมันออกไปก่อนที่ฉันจะโมโหมากกว่านี้
ไม่ต้องไล่หรอกมีเฟืองเท่านั้นแหละที่รักหญิงคนเดียว เฟือง
จ้า
เราอย่าอยู่กับเขาเลย เราไปของเราสองคนกันเถอะเฟือง
จ้า ที่เดินมีเยอะแยะไม่เดิน
ก็ ก็ฉันบอกให้เฟืองนั่งเก็บมือเก็บไม้ไง
แบนเป็นกล้วยตากจ้ะ ทางนี้มาค่ะ
งั้นหญิงลาละค่ะโชคดีนะคะ
เชิญมาค่ะ ฉันไม่สนใจหรอกท่านชาย
หุบปากเดี๋ยวนี้นั่งเฟือง
เคารพเฉพาะตรงนี้
แกคอยดูนะถ้าแกตายเมื่อไหร่นะฉันจะเผาเฉพาะตัวแกสำหรับปากเนี่ยฉันจะตัดเอามากระทืบก่อน
ก็ลองดูสิว่าใครจะตายก่อนกัน
ไป
คุณชายมั้งคะ ตอนนี้คุณหลวงวิเศษมาแล้วกระมังค่ะ
มาหรือเปล่า
มามั้งคะ
อ้าวแล้วตกลงมาไหม
มากระมังค่ะ
มาเป็นกะละมังเลยเหรอ
มาแล้วค่ะ
อ้าวก็เรียกมาสิ
ขอเชิญคุณหลวงเจ้าค่ะ โอ้ โอ้ย บ่าวบ้านนี้มือหักทุกคน
สวัสดีขอรับคุณชาย ผมมารับคุณชายได้เวลาไปเกิดแล้วครับ
ดีนะ เกิดยังไงฉันยังไม่ตายเออนี่เราจะเดินทางกันพูดอะไรเป็นสิริมงคลหน่อยสิท่านหลวง
ได้เวลาเดินทางแล้วครับ
อืมเดี๋ยว
สิริมงคลสิงห์วังชานักมวยครับ
ใจเย็นคุณหลวงเดี๋ยวขอเวลาผมแป๊บนะครับ
อ๋อได้ขอรับกระมังมั้งคะ
อะไรนี่จะรับเป็นกะละมังเลยเหรอ
เออไม่หรอกครับได้ขอรับ
อืมสาลี่
มั้งคะ
เป็นมังเหมือนกันเหรอ ไปเชิญหม่อมมาหาฉันหน่อยสิ
มาหาฉันทำไมคะ
อืมมาหาฉัน
มาหาฉันทำไมฉันไม่มีธุระ
เฮ้ย เขาไม่ได้มาหาแกเขามาหามันโอ้ย เออเออมาหามาหาคุณชาย
อ๋อ
คุณชาย
รอแป๊บกระมังค่ะ
เต่าไม่คานให้เอาไม้แหย่ตัวมันจะได้ไป
คุณหลวงรอสักแป๊บนะครับ
ได้ขอรับ
บุหลัน
เออ เออทำไมต้องทำไมเดินอย่างนี้ดูดิครับเออเดินธรรมดาไม่ได้แล้วทำไมโยกมาเป็นไวกิ้งเลยล่ะครับ
ฉันไม่ได้เป็นเองลูกฉันดิ้น
อ๋อ
นี่นี่นี่ลูกดิ้นหรือเธอดิ้นจ๊ะเบาๆหน่อย
โอ้อย่าเพิ่งดิ้นนะลูก
บุหลัน
จ๋า
เออคุณหลวงเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนะ
ขอเวลาเหรอครับเออไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้คุณท่านท้องแก่มากแล้วนะขอรับ
ฉันว่า คือ เออคุณชายไปที่ไปในท่อก่อนดีกว่าค่ะ
นี่สาลี่จะบ้าหรือเปล่าฉันจะลาลูกลาเมียนี่คิดอะไรอยู่เนี่ย
เออคิดอย่างที่คุณชายคิดอะ
ถ้าคิดเหมือนฉันนี่ลามกเลยนะ
พี่คิดอะไรคะ
ก็คิดจะลาเมียไง
อ๋อจะลาแบบส่วนตัว
โอ้ยอย่าดิ้นไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น
เอาไม่ได้ดิ้นค่ะเอาแล้วคนอื่นไม่ไปเหรอจ๊ะ
อ่างั้นก็ได้ก็ได้อ่าสาลี่
เขาจะลากัน
งั้นเดี๋ยวเราออกไปก่อนดีกว่านะปล่อยให้เขาล่ำลากันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมมานะขอรับท่านชาย
อืม
เต่าไม่คานเอาไม้แหย่ตูดไป
นี่บุหลันโอ้ท้องใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่สิกี่เดือนแล้วรู้ไหมเนี่ย
อืมเอานี่กี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
สิบเก้าเดือนแล้ว
อะไรจะบ้าหรือเปล่านี่มาท้องนานเนขนาดนั้นน่ะ
ไม่บ้าหรอกก็ท่านพี่นั่นแหละพอจะคลอดจะคลอดบอกอั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อนฮึบเอาไว้นี่ฮึบไว้สิบเก้าเดือนแล้วเนี่ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
จะบ้าหรือเปล่านี่มาท้องนานเนขนาดนั้นน่ะ
ไม่บ้าหรอกก็ท่านพี่นั่นแหละพอจะคลอดจะคลอดบอกอั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อนฮึบเอาไว้นี่ฮึบไว้สิบเก้าเดือนแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงนี่ไงก็เหมือนครั้งนี้แหละสัญญากับพี่นะว่าจะต้องรออย่าเพิ่งคลอดรอจนฝ่าพี่จะกลับมาแต่ถ้าทนไม่ไหวก็คลอดไปก่อนแล้วเก็บรกไว้ให้พี่
เก็บรกไว้ทำอะไรพี่
รกนี่เก็บเอาไว้เลี่ยมห้อยคอค่อยเป็นสิริมงคลได้
จะเก็บไว้ทำไมรกอะบ้านก็ของเยอะอยู่แล้วเก็บไว้ก็รกเข้าไปใหญ่เลย
คนละอย่างกัน
ไอ้ที่จะเก็บไว้ห้อยคอน่ะแค่สะดือก็พอแค่สะดือนิดเดียวเก็บไว้
เออ แล้วที่จะบอกกับน้องนะบุหลันนะ
จ้า
ถ้าคลอดออกมาแล้วถ้าลูกเราออกมาเป็นผู้ชายเนี่ย
อืม
ต้องตั้งชื่อให้มีศักดิ์ศรีและดูยิ่งใหญ่นะ
ใช่สิ โอ้โหแมลงวันตอมปากใหญ่เลยพี่พี่เน่ายังเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับพี่
ถ้าเป็นลูกชายเราต้องตั้งชื่อให้ ยิ่งใหญ่
ถูกต้อง
ชื่ออะไรดีจ๊ะ
ไอ้งามไส้
ชีวิตพี่เนี่ยหมกมุ่นกับไส้กับลกเนี่ยฮะ
เออ
มันยิ่งใหญ่ตรงไหน
เออ
งามไส้ไม่เอา
ถ้า ถ้าเป็นผู้ชายตั้งชื่อว่า ท่านชายศักดินา
อันนี้ดีเลยจ้าท่านชายศักดินาอุ้ยพี่จ๋าแล้วถ้าเกิดว่าลูกเราเป็นลูกสาวล่ะถ้าเป็นลูกสาวชื่ออะไรดี
อืม จ๊ะคันหู เป็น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 กุลสตรีดีไหม
คันทั้งวันนะสิแล้วตอนนี้คันไม่ไหวแล้วด้วยจะสู้ใบเตยได้เหรอ
ใบเตยเขาดังเหรอ
อุ้ยเขาดังเพลงเขาดังมาก
เพลงอะไร
มันแน่นออก ต้องยกออก ไปเอาไว้
น้องเบาๆเบาๆใบเตยเขาแน่นอกเธอเนี่ยมีอะไรให้แน่นบ้าง
จ๋า น้องก็เปลี่ยนเนื้อก็ได้
จะร้องยังไง
ไม่มีอก ไม่แน่นหรอก ไม่ใส่เสื้อในเดินไปก็ดูไม่ออก
แม่
เอาจริงๆท่านพี่ถ้าเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยต้องชื่อเป็นกุลสตรีหน่อยเอาชื่อไทยๆได้ไหมชื่ออะไรดี
ชื่อไทยๆคุณหญิงวิมลพยม
อืม แหมมีคุณหญิงซะด้วยโตมาต้องเป็นคุณหญิงวิมลพยม
อืม ถูกต้อง
ดีเลยพี่แต่เดี๋ยว น้องกลัว
กลัวอะไรอีก
ก็ท่านพี่ไม่อยู่น้องกลัวนางเฟืองอ่ะนางเฟืองมันไม่ชอบน้องอ่ะคุณพี
อ่ืมอย่าไปคิดมากสิน้องบูหลันไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปคิดมากเพราะน้องก็ไม่ได้แย่งพี่ไปจากเขาซะเมื่อไหร่ล่ะอีกอย่างอ่ะเราก็รักกันมาก่อนถึงเขาจะเป็นเมียตกเมียแต่งก็จริงอ่ะแล้วที่สำคัญนะ น้องกำลังจะขยาย
โอ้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 
ใจเย็นใจเย็น
ตกใจพ่อเหรอลูกคนลูกคน
แหมถึงเขาจะเป็นเมียตกเมียแต่งก็จริงอะนะที่สำคัญเนี่ย น้องเนี่ยกำลังจะขยายเผ่าพันธุ์ให้กับพี่
พอเผ่าพันธุ์เราเกิดมาเราก็จะได้ครองโลกโอ้
ถูก
อะไรของพี่เนี่ย
ฮะ
น้องกำลังจะมีลูกให้คุณพี่ไม่ได้จะขยายเผ่าพันธุ์เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือไงจ๊ะ
นั่นแน่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
พี่ ถ้าพี่ไม่อยู่เนี่ยแล้วฉันคลอดลูกออกมา พี่จะมีอะไรไปให้ลูกได้ดูต่างหน้าบ้างไหม
อ๋อนี่สิจ๊ะเออพี่ก็เกือบลืมนี่ไงจ๊ะ
อุ้ย
สร้อยของลูกนะ
อืม ชุบแล้วใช่ไหม
ของแท้จ้า คนรวยที่ไหนบ้าจะมาซุกสร้อยซุกทอง
ขอบคุณนะพี่นะฉันขอบคุณพี่มากเลย
ไม่ใช่สายัน เก็บไปนะเออจริงๆแล้ว พี่ก็ไม่อยากจะไปเลย
อ้าวพี่ไม่ได้ไปเชียงใหม่เหรอ
ก็ไปราชการนะไปหลายจังหวัดไปทั้งเลยไปที่เชียงใหม่นี่แหละ
ดูแลตัวเองนะ
เออ
นะ
เออคุณชายขอรับ
อืม
ได้เวลาไปเกิดแล้วครับ
ฮะ
เป็นสิริมงคลหน่อย
ได้เวลาเดินทางแล้วขอรับ
อ่ะได้สิก็ไปกันเลย
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่พี่จ๋า
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า พร้อมยังขอรับ
อุ้ยพร้อม
โอ้ ท่านพี่
อะไรอีกน้อง
ก่อนจะไปนะน้องขอค่าใช้จ่ายไว้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่าใช้จ่าย
ก็ถ้าคลอดลูกเนี่ยนะมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายไหนจะค่าหมอค่าพยาบาลอีก เยอะแยะไปหมดเลย
เท่าไหร่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะบ้าเปล่าฮะเขามีบุญคุณกับคุณขนาดไหนหมอกับพยาบาลอยู่ๆคุณจะไปฆ่าหมอฆ่าพยาบาลได้ไงฮะ
เออ
เขาทำข้อนี้คุณนี่คุณใช้ได้ที่ไหน
ใจเย็นๆโกรธอะไรนะฮะ
เออ
โอ้ยตีนกาขึ้นเชียวคุณ ไม่ได้ไปฆ่าเขาให้ตายหมายถึงค่าใช้จ่ายค่าหมอค่าพยาบาลค่าห้องค่าอะไรอีกอ่ะจะไปคลอดที่สุขศาลาก็กลัวจะเสื่อมเสียชื่อเสียงพี่
ใช่ลูกเรามันต้องคลอดที่ดีๆค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไม่อั้น
ใช่ อืม
เท่าไหร่ละจ๊ะ
สองแสน
คุณหลวง
ขอรับ
ยืมตังค์สองแสนที่จะเอาไปใช้จ่ายค่าหมอค่าพยาบาลค่ายาค่าทำคลอดค่าห้อง
อ๋อจะยืมเงินผมสองแสนไปจ่ายค่าหมอค่าพยาบาลค่ายาค่าทำห้องค่าคลอดค่าค่าผมไม่ตายเลยดีกว่าไหมครับ
ทำไมล่ะคุณหลวง
เอาที่ไหนตั้งสองแสนผมบอกตรงๆทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีอยู่ห้าพัน
โอ้โห อะไรเนี่ยขอสองแสนมีห้าพันโถเอา
ยืมยืมก่อนยืมก่อน
ก็ยังดี
เอาเหรอ
เอาสิ
เป็นแบงค์ดากอนบอลนะ
เอานะโอ
ใช้จ่าย เดี๋ยวอยู่กับผม้
ยแขกคนแรกด้วยเฮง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 
ขอโทษนะครับเออไม่ใช่สักกระเบือหน้าซ่องนะฮะที่ได้ตีประตูแรก
ขอบคุณนะจ๊ะคุณหลวง
ขอรับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วขอรับ
สาลี่
กระมังคะ
เตรียมรถหรือยัง
กระโถนค่ะ อะไรเห็นมีกระมังก็มีกระโถนมาด้วย
อ๋อครับสนุกสนาน
เอาละ
คือว่ารถของท่าน ดี เอส ไอ ยึดไปแล้วเพราะว่ารถของท่านเป็นรถจดประกอบ
เอาแล้วเครื่องบินส่วนตัวฉันล่ะ
อ๋อเครื่องบินเจ็ตเหรอเนนยืมไปอเมริกาใส่ไม่ได้คืนแล้วกระมัง
ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง เดินทางเรือเรือ
อ๋อเรือยอชต์โอ้ยเรือยอชต์ท่านไม่ไหวอะออกทีไรล่มทุกที
อะไรมันล่มได้ยังไงอะ
จะไม่ล่มได้ไงล่ะคุณพี่ก็ชอบไปจอดเรือที่ปากอ่าวอะตรงนั้นคลื่นมันแรงยังไม่ทันออกไปไหนเลยล่มปากอ่าวหมดเลยค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นคลื่นลมมันแรงครับไม่เป็นไรเครื่องบินไม่ว่างอันนั้นไม่อยู่ไปเลยครับพร้อมแล้วครับ
เดินทาง
เดี๋ยวไปรถทัวร์ครับ
รถทัวร์
รถขนทัวร์นี่แหละทัวร์ไหนแล้วรถขนทัวร์นี่แหละ
อ๋อ ท่านพี่
ไปนะ
โชคดีนะ
บูหลัน
ฉันจะมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวัน กลับมาหานาคนะไอ้มาก
คนละเรื่อง
เรื่อง
โชคดีจ้า
เคยรู้ไหม ว่าเรานั้นเคยรักกัน หัวใจฉัน มัน
ดูแลตัวเองนะคุณพี่
เปลี่ยนไป
น้องอยู่คนเดียวอะ
ความสัมพันธ์
รีบกลับมาหาน้องนะคุณพี่นะ อะไรอะ
โอ้ย บ่าวมือหักหมดแล้วบ้านเนี้ย
ก็เตือนแล้วไงเวลาหมอกก็เก็บมือด้วย คุณพี่ รีบกลับมาหาน้อง
เธอ เคยรู้ไหม ว่าเรานั้นเคยรักกัน